ขากลับจากทริปนี้ผมก็นั่งรถ EV กลับ จากโซน สยามเซ็นเตอร์เพื่อจะไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิครับ เป็นรถ EV Society ตอนนี้แบต 83%
ตะวันสาดแสงสีสวยโลกนี้เต็มไปด้วยสีและสัน เปิดประตูชีวิตเปิดใจพบเจอสิ่งใหม่ในทุกทุกวัน ภูเขาทะเลแม่
ตอนนี้ผมมาถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับ แบตเตอรี่เหลือ 75% เราวิ่งมากี่กิโลครับ
32.1 กิโลฮะ
32.1 กิโล เห็นไหมครับว่ารถ EV สามารถใช้งานได้จริงแล้วก็ประหยัดลดมลพิษ ขอบคุณครับ ที่ค่าทางด่วนเราขึ้นมา 25 บาท
ครับผม
แล้วก็
วิ่งมา 32.1 กิโลฮะตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปด้วยนะครับ
ครับ
เป็นค่าโดยสาร650 บาท สวัสดีครับขอบคุณนะครับผม เดินทางปลอดภัยครับ
ครับขอบคุณครับผมเลือกเดินทางด้วย ThaiSmiles พลัส ก็เลยได้สิทธิ์ ไปนั่งพักผ่อน รับประทานอาหารว่างที่ Airline Lounge ห้องรับรองสายการบินไทย ข้างหน้านะครับ Royal Sing Lounge สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณนะคะ อันนี้ฝากไว้ก่อนนะคะ
วันนี้มีขนมจีนน้ำยาด้วยครับ มีทั้งชากาแฟขนมไข่ต้ม ขนมจีน ไอศกรีม เครื่องดื่ม ผลไม้ ครับ และแล้ว TaluiTamtawan ก็ปิดทริป เคาว์ดาวน์เจ้าพระยา วันนี้ผมกำลังเดินทางกลับด้วยสายการบิน ThaiSmiles สวัสดีครับ
ต้อนรับค่ะผู้โดยสารแถวแรกด้านขวามือนะคะล้างมือได้นะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะผู้โดยสารแถวแรกด้านขวา
ตะลุยตามตะวันตะลุยตามตะวันต ลุยตามตะวัน